สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ส้มจะมาอวดว่าส้มได้หอยนางรมมาตัวใหญ่มากเลยนะคะ เห็นไหม เมื่อวานนี้ส้มกับทีมไปหาหอยนางรมมานะคะ เราไม่มีผักขายเนาะก็เลย อากาศมันหนาวนะคะ ไม่มีผักขายก็เลยไปหาหอยนางรมมานะคะ ได้เยอะอยู่เนาะทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ คิดถึงทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีผักขายไม่ได้ ไม่ได้ไปไลฟ์ขายผักเลย คิดถึงคิดถึงทุกคนเลยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กลางป่านะคะ แล้ววันนี้ก็จะไปหาเห็ดด้วยเนาะ มา มาเอาหอยนางรมแล้วก็จะไปหาเห็ด สวัสดีค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวส้มจะเทออกให้ดูเนาะว่า ได้เยอะมากๆเลยหอยนางรม แล้วมันตัวใหญ่มากนะคะ เทออกบ่ได้ดอกเนี่ย ต้องดึงออกมันหนัก มันติดก้อนหินมาด้วยนะคะ บางตัวเห็นไหม ต้องต้องเคาะมันออกเนาะ ไหว เนี่ยนะคะ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น หอยนางรม เมื่อคืนนี้ อันนี้เราแคมปิ้งนะคะ เนี่ย เรานอนอยู่ในรถตรงนั้นนะคะ รถของเรา บรรยากาศดีมากๆเลย อากาศหนาวนะคะ อากาศหนึ่งองศาเซลเซียสเนาะ แต่ว่า <laughs> อากาศดีแล้ว ในป่าตรงนี้บรรยากาศดีมาก ที่ส้มเลือกอยู่ตรงนี้ มันมี มันมีสัญญาณ สัญญาณโทรศัพท์นะคะ <laughs> ตัวใหญ่มากๆเลยเนาะทุกคนเนาะ <laughs> เรา ดีใจนะคะ เราหามาได้นะคะ ตอนนี้อากาศตอนนี้แปดโมงเช้าแล้วนะคะ ยังมืดอยู่เลยขนาดแปดโมงเช้า น่าจะเทได้แล้วเนาะ ตัวเล็กๆหอยนางรมนะคะตัวเล็กๆไซส์เนี้ยมันอร่อยอยู่นะคะเนี่ยไซส์เล็กๆนี่เอาไปกินกับไอ้ น้ำพริกเผาเนาะกินกับน้ำพริกเผานะคะมันแซ่บอยู่เนาะแต่แต่ไซส์นี้ขึ้นมาแล้วมันไม่ค่อยส้มว่ามันไม่ค่อยอร่อยนะคะเพราะว่า มันเนื้อมันเยอะมากกว่าจะกัดได้แบบว่าซดซดก็ไม่ได้นะคะรุ่นนี้ซดไม่ได้เลยเพราะต้องตัดครึ่งให้มันเป็นสี่คำห้าคำถึงจะกินได้นะคะ เยี่ยมเลยจ้าสวัสดีปีใหม่ค่ะน้องส้มสวัสดีค่ะ น้องส้มรักษาสุขภาพแข็งแรง พี่ส้มน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณเนาะ ล้างหอยนางรมก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเสียดเสียเจ้าของเนี่ยแหละ เดี๋ยวส้มต้องเดินไปเอากะละมังนะคะ เดี๋ยว ส้มจะพาไปแอบดูท่านทิมนอน ใครอยากดูท่านทิมนอนบ้างคะ <laughs> ไม่รู้นอน เปิดเข้าไปโป๊หรือเปล่าไม่รู้เนาะเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวส้มส่องดูก่อนนะคะ เปิดเข้าไปดูทีมนอน ทีมนอนอยู่ในรถนะคะ ทีมนอนอยู่ในนั้นนะคะทุกคน ปิดไว้ก่อน <laughs> อุปกรณ์ของส้มเยอะแยะกาแฟกาแฟครบนะคะ ดูบรรยากาศสิคะทุกคน ได้เห็ดมาด้วยนะคะ นี่เลยเห็ดอันนี้กินได้นะคะชื่อว่าเห็ดขาสั้นนะ short stem นะคะ กินได้เห็ดเยอะตรงนี้บรรยากาศดีมากๆเลยดูป่า ห้องน้ำสะอาดมากเลยนะคะห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวอันนี้กะละมังขายผักนะคะไม่มีผักขายก็เอามาใส่หอยนางรม ก็มาใส่เห็ดเนาะ เดินมาเอากะละมังก่อน สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน สวัสดีปีใหม่นะคะ เลย หอยนางรมของเรา เดี๋ยว โอเค ก็สิเด็กล้างมือตรงนี้ก่อน สิเอาน้ำใส่ตรงนี้นะคะ เปิดน้ำใส่กระมัง เอา เอา เปิดน้ำใส่กะละมังนะคะ น้องส้มขยันจัง น่าอร่อยมากค่ะ กินเผื่อพี่ดาด้วย <laughs> กินเผื่อพี่ดาจนอ้วนแล้วนะคะ ดูแก้มสิ กินเผื่อพี่ดาจน สวัสดีปีใหม่เที่ยวไหนกันน้องส้ม อยู่ในป่านะคะ ใกล้ๆใกล้ๆบ้านนี่แหละ <laughs> อยู่ในป่าใกล้ๆบ้าน หาเห็ดนะคะ ทั้งหาอาหารทะเลหาเห็ดนะคะ ไม่มีผักขายเนาะ ปลามันตัวใหญ่จริงๆเลยค่ะทุกคน ภูมิใจเนาะหาเอง เอาล่างแล้วก็เอาไว้ใส่ขี้ดินหมองเก่า <laughs> มาไลฟ์ว่าคิดถึงทุกคนนะคะว่าไม่ได้ไปขายผักเนาะคิดถึงมากๆเลย ผักไม่มีขายนะคะ ตอนฤดูร้อนน่ะ จะมีผักเยอะนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นเบี้ยเล็กๆอยู่ น้ำก็ท่วมมั่งเบี้ยผักตายหมด โอเค สวัสดีปีใหม่เนาะ อุ้ย เข้าป่า คืนสู่ธรรมชาติ ปีใหม่เป็นยังไงมั่งคะทุกคน ก็ไม่ได้กลับบ้านเลย <laughs> กลัว เขาอันนี้ส้มก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นเขาบอกว่าเขาจะไม่ให้เข้าเมืองไทยแล้วใช่ไหมคะ เห็นเห็นแม่กับพี่สาวพูดเนาะบอกว่า เดี๋ยวเขาเปิดให้เข้าอยู่แต่แต่ตอนนี้ไม่ให้เข้าแล้วแต่ก่อนเปิดให้เข้าอยู่ประมาณสองสามเดือนเข้าเมืองไทยแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเปิดหรือไม่เปิดนะคะ น้ำมาจาก ไหนคะน้ำมาจากก๊อกน้ำนะคะ โอ้ยน้ำมาจากไหนท่วม น้ำมาจากเอ้ฝนตกหลังบ้านส้มฝนฝนตกนะคะหลังบ้านของส้มมันมัน มันเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะมันก็เลยท่วมน้ำท่วมนะคะ ว่ายังไงล่ะมันมันต่ำมันต่ำกว่าที่ตัวบ้านเนาะมันต่ำกว่าที่อื่นเลยนะคะตอนเราซื้อบ้านเราไม่รู้ว่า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 มันต่ำกว่าที่อื่นนะคะก็เลยได้เลือกซื้อบ้านนั้นไปแต่ว่ามันก็ดีมันก็ดีอยู่มันจะต้องไม่ไม่ได้รดน้ำผัก <laughs> น้ำท่วม หอยนางรม เป็นกัน ตามซอกหิน ทำยังไงจึงจะได้หอยกิน ทำยังไงจึงจะได้หอยกิน เอาไม้แคะหินแล้วจะได้กินหอย นางรม สวัสดีปีใหม่ค่ะเวลาเท่าไหร่ พี่ส้มแปดโมงเช้านะคะแปดโมงเช้า แปดโมงเช้าอากาศดีมากๆต้นไม้ใหญ่สูงเห็ดเยอะด้วยนะคะ เห็ดเยอะมากเลยแถวนี้ โมงเช้า ไทยห้าทุ่ม Good morning ไทยห้าทุ่มมาสันว่า ล่างไปนำบอกไปนำเนอกคิดฮอดทุกคนเลยนะคะคิดฮอดคิดฮอด ล่างไปนำแน่ สวัสดีครับน้องส้มสวัสดีค่ะ หนาวไหมคะหนาวมากๆเลยอากาศหนึ่งองศาเซลเซียสนะคะ หนาวมากเลย สงสัยส้มชินกับอากาศหนาวแล้วนะชอบ อากาศหนาวๆนี่อาหารอาหารทะเลไอเห็ดอะไรเงี้ยอุดมสมบูรณ์มากนะคะยิ่งยิ่งหนาว แต่ไม่ใช่ว่าหิมะตกนะที่นี่ไม่หิมะไม่ตกนะคะ แต่หนาวอยู่เนาะ มีแม่คะนิ้งอยู่นะคะแต่หิมะไม่ตก อ่านไม่เห็นนะคะมันอยู่ไกล จะได้กินหอย หอย นางรม เป็นคนคนชอบกิน จะได้หอยกิน หอย กินหอย เดี๋ยว กะละมัง ก้อนหินติดอยู่บนตัวหอย ออกแล้วเห็นบอ เคาะออกนะคะหอยนางรมมันติดอยู่นิดเดียวมันติดแบบนี้เลยแล้วก็เคาะมันก็ออกเลยนะคะเนี่ยมันติดอยู่แบบนี้ ก้อนหินนะคะเนี่ยมันอยู่กับก้อนหิน อันนี้เป็นหอยนางรมที่เราหามาได้นะคะภูมิใจนะไม่ได้ซื้อมานะคะ หาเองกินเอง ตัวเล็กๆนี่แซ่บหลายกินกับ กินกับยอดกระถินกับน้ำพริกเผากับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแซ่บอีหลี ตัวเล็กๆก็เอามานำ ตัวใหญ่มากก็เอามาตัวเล็กๆก็เอามา เดี๋ยวท่านไหนที่ส้มไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะมันมันอยู่ไกลนะโทรศัพท์อยู่ไกลเดี๋ยวส้มไปตอบคำถามทีหลังนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันยาวๆล้างหอยนางรม จังไหนที่ล่างเสร็จนะ สวัสดีค่ะ น้องส้มน้ำท่วม อ๋อ <laughs> ไม่เทน้ำทิ้งเหรอคะ เสียดายน้ำเนาะ เสียดายน้ำ น้ำของหลวง น้ำของหลวง ปีใหม่นะคะส้มดู Facebook เนอะส้มก็เห็นทุกคนเฮฮาสังสังสรรค์กับครอบครัวนะคะแต่ทีมไม่มีครอบครัวนะคะทีมพ่อแม่เสียไปหมดแล้วนะคะส้มก็อิจฉาคนที่มีครอบครัวอยู่แต่ส้มไม่ไม่มีทีมไม่มีครอบครัวนะคะพ่อแม่เขาเสียแล้วเนาะพี่ชายพี่สาวเขาก็อยู่ ต่างรัฐนะคะ ก็เลยไม่ไม่ได้ได้อยู่ใกล้กันเลย อีกอย่างหนึ่งฝรั่งมันไม่ค่อยไปหากันเหมือนคนเหมือนคนบ้านเราเนาะคนบ้านเราแบบไกลแค่ไหนก็มารวมกันนะคะ แต่อันนี้เขาก็อยู่บ้านใครบ้านมัน ครอบครัวใครครอบครัวมัน <laughs> พ่อแม่เขาเสียแล้ว ถ้าพ่อแม่เขาไม่เสียส้มก็คงไปบ้านพ่อบ้านแม่เขาเนาะ สวัสดีปีใหม่ โอเค เจอแล้ว ค่อยเอามาล้าง น้ำโป่งใจกระป๋องเบิดเลย ถาดอันนี้นะคะส้มเก็บได้จากริมทะเลนะคะ ก็เลยเอามาใส่ คิดว่าจะล้างแล้วเอาไปใส่เห็ดนะคะ ว่าวันนี้เราจะไปหาเห็ดกัน <laughs> มันเยอะมากแต่ขนมาไม่ไหวนะคะ เฉพาะหอยนางรมนี่ก็หนักพอแล้วนะก็เลย มันมันมีตั้งหลายตะกร้านะคะ มันพัดอยู่ติดกับชายฝั่งนะส้มก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็คงเป็นตะกร้าใส่หอยที่มันพัดมานั่นแหละ ส้มว่านะ มัน แต่ มันอยู่ตรงนั้นเนาะก็เลยเอามาด้วย เอาไว้ใส่เห็ด เอาที่ล่างหล่อนบ่เนี่ย หักออกก่อน เอาไว้ไปใส่เห็ดนะคะ เอา ล่างบ่หล่อนดอกเด้อ ล่างได้สำเร็จละ อันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยว ผมว่าทันได้หวีอยู่แล้วตื่นขึ้นมาเนี่ยพี่น้อง ตื่นขึ้นมา เปล่าสิไปเก็บเห็ดเนาะ มื้ออื่นก็ต้องไปทำงานวันนี้ก็ พรุ่งนี้ก็ไปวันนี้ไปเก็บเห็ดพรุ่งนี้ก็ไปทำงานตามปกติ ที่นี่วันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ตอนเช้าที่เมืองไทยคงวันอาทิตย์ห้าทุ่มแล้ว ห้าทุ่มหนึ่งเที่ยงคืนแล้วเนาะ เดี๋ยวส้มจะไป ถ้าล้างเสร็จเดี๋ยวคงจะไปปลุกท่านทีมมายกไอ้นี่ไปนะคะส้มยกไม่ไหวแน่นอน โอ้ยใหญ่ๆ ยังมีก้อนหินติดอยู่นะเนี่ย สวัสดีทุกคนนะคะคนไหนที่เข้ามารับชมใหม่ก็คือตอนนี้ล้างหอยนางรมนะคะ หอยนางรมเราหามาได้เนาะ ล้างหอยเสร็จแล้วส้มก็จะไปหาเห็ดนะคะ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้องใกล้จะเสร็จแล้ว ปวดขา น้ำฟงเขาตาเจ้าของ เปียกเบิด คนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูย้อนหลังก็ย้อนหลังนะคะก็อย่าข้ามโฆษณานะคะ <laughs> ช่วยกันทำมาหากินมาสันมา ล่างหล่อนแน่ก็หล่อนแน่ แปลงอันนี้มันหมาน้อยอยู่บ้านมันมันมันเคี้ยวนะคะหมาน้อยมันกัด มันหมันมันหมันเคี้ยวเนาะ ใช้ แปรง ล้างลวกๆพอให้ดินมันออก ใช่สิเบิดแล้วล่ะพี่น้อง นึกว่ามันไข่มุก นึกว่ามันล่างไปล่างมาได้ไข่มุกก็สิว่าซะละ นึกว่าเป็นไข่มุกนะคะ แต่หอยบางตัวมันมีไข่มุกจริงๆนะคะ ใครอยากดูสถานที่แคมปิ้งบ้างคะเดี๋ยวส้มจะพาไปดู แป๊บนึงเด้อใกล้สิเสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เราจะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเนาะ ล้างกะละมังก่อนเด้อ น้ำ สวัสดีค่ะเพิ่งเข้ามาติดตามขอบคุณนะคะขอบคุณที่คนที่เข้ามารับชมเลยนะคะขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนาะนี่นะคะก็จะเป็นหอยนางรม ที่เราหามาได้ตัวเล็กๆก็เอามาด้วยนะ ตัวเล็กๆเพราะว่ามันรสชาติมันอร่อยดีนะคะมันหวานมากเลยตัวเล็กๆนี่ แต่ตัวใหญ่นี่ก็ คือแบบว่าซดไม่ได้เลยนะคะตัวใหญ่มันใหญ่กว่าปากเราอีกเนาะ เห็นบ่พี่น้อง หลายอยู่เนาะ เดี๋ยวส้มจะพาไปดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เห็ดนะคะ เห็ดนะ เห็ดเยอะมากๆเลยอยู่ตรงนี้ หนาวไหมคะ หนาวนะคะ หนาวเนาะ ดูเหมือนละครซีรีส์เกาหลี <laughs> นี่นะคะ แบบน่าจะแปดโมงเก้าโมงเช้าแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวส้มจะพาไปดูบรรยากาศ เห็นปะ บรรยากาศดีไหมคะ ผมเป็นกำลังใจให้ครับผม อยากกินด้วยค่ะ มาโหลดเด้อ มากินน้ำกันนะคะ <laughs> เห็นไหม คนอื่นเขาก็แคมป์อยู่ตรงนั้นนะคะ บรรยากาศแคมปิ้งที่นี่นะคะ เห็นปะตรงนั้นก็มีนะคะ เห็นปะเขาจอดรถอยู่ตรงนั้นนะคะ บางคนเขาก็มีรถบ้านเขาก็จอดอยู่ตรงนั้น ดูบรรยากาศ ตรงนั้น สวยงามนะคะ อยากกินน้องส้มมากินเลย มากินด้วยกันนะคะ มีเยอะอยู่เนาะ นี่นะคะ บรรยากาศ เดี๋ยวส้มจะพาเดิน เอ่อ เข้าไป ตรงนี้นะคะ มันเป็นทางหลวงนะคะ นี่เลย <laughs> มันเป็นทางหลวงนะ ป่าต้นเฟิร์นต้นอะไรตรงนี้ก็ ป่าไม้นะคะ นี่เลยเนาะ ทางหลวงนะคะ รถวิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่เนาะ ตรงนั้นก็จะมีเขาขายของขายอะไรนะคะ เขาก็จะขายของขายอะไรอยู่ข้างหน้าตรงแคมป์นั้น เห็นไหมรถวิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่ ที่นั่นโควิดเป็นยังไงมั่งคะ ที่นี่ โควิดน่าจะ รอบนี้นะคะ ถ้าใครรับเข้ามารับชมทีหลังก็ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ เจอกันคลิปวิดีโอใหม่นะคะ ในในคลิปหน้าเนาะส้มก็ไปหาหอยนางรมมา เดี๋ยวส้มไปตัดต่อวิดีโอเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงให้ทุกคนได้ดูนะคะ สงสัยในป่าไม่มีสัญญาณค่ะ โอเค ตอนนี้ได้ยินเสียงหรือยังคะ ไม่ได้ยินเสียงเนาะ โอเคค่ะ ทุกคนส้มก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ